นี่เด้อพี่น้อง อีพ่อกำลังตัดหญ้า นี่พี่น้อง นี่พ่อตัดหญ้าเด้อ มื้อนี้น้องขิงออกมานากับแม่เด้อ นี่อากาศฮ้อนๆ นี่นะ น้องดิงกะถ่ายคลิปเด้อ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง แสงแดดอันเจ้ามาพี้เด้อ พ่อกะเผาถ่าน แดดกะแฮงพี่น้องเอ้ย แดดกะแฮงเด้อ มื้อนี้ก็ฝนตกดุๆ หญ้าสิตัดไปให้งัวเนาะพี่น้องเนาะ ตัดไปให้งัวอยู่คอก แดดฮ้อนๆ เบิ่งขี้เถ้อพู้น ป๊าด ขี้เถ้อ ดวงเช้าตะเว็นพู้น ข้าวก็เกิดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ พ่อกะกำลังเฮ็ดฮั้วอ้อมงัวบ่ให้มากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าข้าวมันเกิดใหญ่แหละ น้องน้ำขิงกะสิได้เกี่ยวแหละ เกิดใหญ่
ตอนนี้ก็ตัดแล้วเนาะพี่น้อง เหลือส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หญ้าเนาะ เพราะว่าข้อยให้เขามาตัดเอาพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่คิดว่าน้ำสิท่วมเนาะ <laughs> เหลืออีกคาบหนึ่งกับซุมนี้แหละ หญ้าธรรมชาติซุมนี้ โตนี้ปลูกก็ มันคือนานงอกเนาะพี่น้องเนาะ เหิงอีหลี สองไฮ่นี่นานงอกอีหลี <coughs> เดี๋ยวสิไปอัปเดตข้าวเนาะพี่น้อง <coughs> หลังจากที่หว่านไปหลายวันเติบเนาะ เริ่มงามแล้วเด้พี่น้องเนาะ ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ ถ้ามันสิยาวกว่านี้ก่อน นี่ ซุมใดอยู่น้ำนี่กะน่าสิเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง น่าสิบ่ได้คุมหญ้า ฉีดยาคุมหญ้าเนาะ นี่คือไฮ่นี่ อยู่น้ำคักเนาะ เป็นไงพี่น้อง งามอยู่บ่เนาะ หว่านเองกับมือพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าออกสม่ำเสมอดีได้พี่น้อง ไฮ่ที่ว่าหว่านตมนี่ ขังน้ำไว้ เดี๋ยวหญ้าสิเกิด นี่ที่จริงพอเอาปุ๋ยมาหว่านได้แล้วนี่ ข้อยว่าเนาะ มันคือสิสัดขึ้น พอได้หนีหญ้า ไฮ่นี่ไฮ่แม่น้ำคิงหว่าน <laughs> มันถี่ เพิ่นหว่านถี่แล้ว แม่น้ำคิงเพิ่นหว่าน ซุมใดบ่มีน้ำนี่กะหญ้าเริ่มปะลุปะเลาะขึ้นเนาะพี่น้อง แม่นสิได้คุม ฉีดยาคุมหญ้าแล้ว นี่คือไฮ่ซุมนี้ บ่อนใดบ่ออกก็เป็นเดิ่นแนวนี้เนาะพี่น้อง <laughs> พุ้นแหละ บัดนั้นจั่งสิสามมัน ถ้ามันยาวๆ กว่านี้ โอ้ หัวหน้าก็กำลังแตกใบ ใบหนึ่งสองใบเนาะ ซุมนี้ก็กำลังสองใบพี่น้องเอ้ย กำลังสองใบ เป็นไงพี่น้อง งามอยู่บ่เนาะ ฝีมือบ่าวดอนหว่านข้าว เดี๋ยวสิเลาะไปทางเทิง ถ้ามันอยู่น้ำคือน้ำซุมนี้ โอ้ คัก บ่อนใดบ่ออกก็มี มันตายบ่วะ ขังน้ำหลายก็ตายบ่จักเนาะ แต่ว่าบ่อยากให้หญ้าเกิด นี่ไฮ่นี่ อู้ สมบูรณ์พี่น้อง สม่ำเสมอเลยเนาะ นี่ ไฮ่ซุมนี้ ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละเขาว่า หว่านปีทำอิดมันคืออีหยังนี่ ห่างเป็นห่าง ตัวบ่เกิดก็มี นี่ ซุมนี้อยู่น้ำ ซุมนี้น้ำบ่อยู่นี่ นี่ จักหน่อยหญ้าก็ปุดปะเลาะขึ้นมาแล้วนี่เนาะ และมื้ออื่นว่าสิเอามาฉีดยา ฉีดยาคุมหญ้าพี่น้อง งัวผ่านำก็มีพี่น้องเอ้ย งัวลง นี่เห็นบ่ ใบหญ้าปะลุปะลุขึ้นมา ถ้าได้คุมหญ้ามันก็ไคแน่แล้ว คุมหญ้าแล้วจั่งสิใส่ปุ๋ยพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ตอนนี้ หญ้ามันแฮงสิขึ้นไวกว่าข้าวเลย ตามข้อยศึกษานำยูทูบนะพี่น้อง ทางพี่น้องฝั่งไทย เพิ่นว่าให้คุมหญ้าก่อน คุมหญ้า เชะ โอ้ เหยียบข้าวหมดเบิดละ คุมหญ้าแล้วกะผ่านไป 3-4 มื้อแล้วก็หว่านปุ๋ย โอ้ มันสิหว่านได้บ่ คือจั่งซี้นี่ นี่มันบ่มีน้ำพี่น้อง คือว่าสิพ่นเอาเนาะ พ่นปุ๋ยเอา ฉีดให้มันกินทางใบเอานะพี่น้องเนาะ คิดว่าแนวนั้น ซุมใดมันบ่มีน้ำ ซุมใดมีน้ำก็แม่นสิได้หว่านปุ๋ยเม็ดเลย บรรยากาศยามแลงๆ อยู่นาพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ไฮ่แต่นาช่วงนี้ ข้อยก็เผาถ่านเนาะพี่น้อง บ่มีเวียกเผาถ่าน แล้วก็เฮ็ดฮั้วนำบ่อนนะ เฮ็ดลานงัวไว้ บ่ให้มันลงทางนะ เผารอบทำอิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันไหม้เบิด แบบข้อยบ่ได้มานอนเนาะ คือจั่งซี้แล้วนี่ มันอันนี้ลังไว้ เพราะว่ามันติดแล้ว เพราะว่าบ่ออกมานะกลางคืนหั้นนะ มันไหม้เบิด ตื่นมื้อเช้ามา แต่ว่ารอบนี้มื้อแลงสิออกมานอนนาพี่น้องเอ้ย มานอนเบิ่งเตา ถ้าเอาถ่านเนาะ ถ้าปิดมัน ว่าซะแม่นเฮ็ดเชื่อเมื่อยซื่อพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้เตาหนึ่งก็บ่แม่นง่ายพี่น้อง ตัดไม้ เมื่อยบ่เมื่อย มาว่าไหม้เบิด โอ้ เสียดาย อันนี้ต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลองเอาหน่อไม้มาต้ม ต้มใส่นี่มันฮ้อนได้พี่น้อง ฮ้อนขนาด เสียดายแต่ว่าไอ้เคียงนี่มันอยากสูงโพดเนาะ ตัดไว้ ตัดไว้เนาะ ยามนั้นก็เอาเข้าเผา ไหลหลังยามฝนดิน ไก่ข้อยกะ กระแจก็บ่เห็นพี่น้อง กระแจเข้าคอกนี่ <laughs> เอ๊ะ น้ำเบิดละ ออกมาเบิดเลยเนาะ อยู่บ้าน ซุมน้อยเนี่ย ซุมน้อย มา 20 กว่าโตนี่แหละ ผมหลายขึ้นอีกบัดนี้ เอา อดเอาอีกจักหว่านปุ๋ยแล้ว อิหยังแล้ว ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วจั่งสิ ฉีดยาคุมหญ้านะ จึงสิปล่อยมันเนาะ ปล่อยยามนี้คือสิแนวกินหลายอยู่เนาะพี่น้อง ตั๊กตอกตั๊กแตนกินหญ้ากินโยงไปแล้วไก่กะ คือจะได้อิ่มสิได้พีคักบาดนี้ ไคกว่าขังอยู่คอก ขังอยู่คอกกินแต่ข้าวเปลือก เบิ่งพี่น้อง ข้าวใหม่ข่อยเนาะ ข้าวนาแซง ไปสีสองสอบ โอ้ มุ่นขนาดพี่น้องเอ้ย มุ่นเป็นมุ่นส่ำข้าวป่าย โอ้ นี่ ข้าวนาแซงเลยนี่ โอ้ สาดมุ่นพี่น้องเอ้ย บ่เป็นตากิน โอ้ บ่ได้เรื่องเด้ ข้าวนาแซงบ่งามนะ ข้าวนาแซง เฉพาะมันราคาถูกเนาะ ทั้งมุ่นทั้งแข็งนะ คันบ่มุ่นก็แม่นแข็ง ข้าวนาแซง จักมันเป็นจั่งใด ปุ๊ บางทีข้าวป่ายได้บ่กี่หลายมัน <laughs> สีสองสอบ มุ่นคัก บ่คือนาปี นาปีนี่กินแซ่บ อ่อน หอม แต่ว่าเฮ็ดนี่ก็ได้พอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้กินข้าวนาปี ไปพี่น้อง บ่าวดอนสิได้ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ พ้อกัน EP หน้าพี่น้อง